ครับ มื้อนี้พี่น้องมาสิบเอ็ด ชิงริ้วครับผม หลังจากที่ บ่ได้ออกไม้หลายมือแล้ว มามาลองเบิ่งเฮามานี่ มื้อนี้ก็สิเริ่มต้นด้วย การตก แบบ balance ก่อนนะครับ balance แตะสองตะขอนะครับ balance ไทย ระยะ สิทธิ์ระยะตกก็สิอยู่ สี่จุดห้า เมตรนะครับ หาน้ำน้ำก่อนครับ ฝนตกมาหลายมื้อบ่ฮู้น้ำขึ้นน้ำลงส่ำใด ชุบ บ่พอดี เดี๋ยวมื้อนี้สิลองเล่นสองระยะครับมีสี่ห้า สี่จุดห้า เมตรกับ สามจุดเก้า เมตรครับ เหยื่อมื้อนี้สิเป็น บัก บักเดือมัก นะครับ บักเดือมัก มารับชมว่ามันสิมี แนวมากินบ่ โอเคครับ เหยื่อแรก ไป ชิวๆครับมื้อนี้ เฮ็ดงานเมื่อยมาหลายมื้อ มาลง สามจุดเก้า ก่อน สามจุดเก้า เดี๋ยวสิเล่นเป็นเกาหลีนะครับ ไม้ตายเกาหลี แม่นบ่วะ เดี๋ยวมา เหยื่อเลย คิวๆนะครับ ยังบ่ทันยังไม่ตอด พอดอกพอแดกหยังเลย บ่มักบักเดือวะ <laughs> มาแล้วครับ ว้าว สู้ดีเถอะว่ะเปียกไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหเกือบไม่เข้าสัตว์ ปลาเปียกไงหรือว่าปลากระมังนั่นเองนะครับ อุ้ย ใส่สวยเลย มันมันมันห้องตัวแรก นี่นะครับ โอ้ เทียบกับฝ่ามือ ถือว่าใหญ่นะครับ ใส่สวย ไปเลย โอ้ปลาเลียนไฟพี่น้อง ทิ้งทุนหายลงไปเลย <laughs> วัดจนปากสีก นี่ไว้อีกหนึ่งแต้มครับ อากาศดีแห้งครับมื้อนี้ เบิ่งป่าที่ซ้ำเด กินดีคือ อากาศบ่ คือเป็นจั่งซี้ป่า มีใส่อีกแล้วครับ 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 เฮ้ยนกเขาน้อย อย่าเขาฟังอย่าเขาฟัง โอ้โอ้โหโอ้โอ้โอ้ กดกดกด เอ้าปลาทางพุ่นก็กินบ่เลย ไอ้เหี้ย ตัวนี้ยังไม่เอาเลยปลากินสอง ไปกินสองพันพี่น้อง ให้มันลงให้มันลงให้มันลงอย่าให้มันลงครับผม โอ้โห ปลานกเขาครับ หรือว่าปลาพรมหัวเหม็นนั่นเอง โอ้โห สุดยอด แห่งความมั่นครับ มีไส้มีไส้ อันนี้ ไส้กลาง นะครับผม โอเค ปล่อยลงกระชัง โอ้ยลงอีกแล้ว มาอีกแล้วครับ สี่ห้า สี่ สี่ห้าคราวนี้เป็นปลา กำมัง มาลูกมา โอ้โห คือตักกลางอากาศ มาอีกแล้วครับ กินดีไว้เหมือน กลางอากาศตะกลางอากาศ เฮ้ย กินจัดเต็มหมดนี่ ตัวนี้มีใส่จักหน่อยครับ ฟ้ามาเล่นพี่ฟ้ามาเล่นพี่ ปลาตะเพียนเหรอ ตะเพียนไงครับ โอ้ยเอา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 รุดซะเนาะ โอ้ยผมก็ได้ ไปแล้ว อุตส่าโอ้โอ้ยได้ ไล่ขั้นอะไรก็ได้ โอเคครับ ตะเพียน เพียนใส่สวยเลย เดือบักเดือ นี่นะครับ ไป ตัดเอียงกันเนาะพ่อใหญ่ ไปยังวะถือคางติ เปียกไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 โอ้ยยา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  เอกใส่สวย มาอีกแล้วครับพี่น้องมีไซส์มีไซส์ โอ้ขวางกันละเนาะหามเอ้ย ขวางกันละเนาะหามเอ้ย ไปอย่างก็ไปกำ บ่ได้อีก ปลาพรมปลาพรมครับ ตอนนี้ก็ ค่ำแล้วครับบ่ายสองถึงบ่ายสามใกล้เวลาสิได้เมื่อเฮาแล้ว เฮ้ยใกล้เวลาสิครับเก็บก่อนครับสามเก่า ปลาบ่อกิน โถ่เอ้ย นึกว่าปลาใหญ่ เขาหน้าหน่อย มาครับพี่น้อง ตอนนี้เก็บของเรียบร้อยแล้ว มาชมผลงานของเรากันครับ ชมผลงานบู๊ย ขวางใส่น้อปะนี่ เฮ้ย สองสามโล <laughs> โดยประมาณ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
ในที่สุดผู้ติดตามกูก็ถึงห้าคนสักที กว่าจะขึ้นจากสี่คนเป็นห้าคนแม่งแรมปีเลยสัตว์